อันตกลงหมูกระทะตกลงที่สุดที่จ่ายเองหรือว่า
จ่ายเองครับแล้วสตงยังเรียกใบเสร็จไปดูอยู่เลยแต่พอดีตึกเขาถล่มก่อนเลยไม่ว่างมาตรวจผม <laughs>
ไม่ จ่ายเองไม่ใช่เหรอ
จ่ายเองแต่ว่าเกรงว่าจะใช้กระดาษสภาปริ้น ไอ้ไอ้คูปองอ่ะเกรงว่าจะเป็นกระดาษของสภา แล้วผมก็เอาของหลวงไงอืม
เออเมื่อเกรงว่าจะมีปัญหาเอาจ่ายเองก็ได้ถูกไหมที่เอาแม่บ้านไปเลี้ยงอ่ะหมูกระทะ
ถูกแต่ผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปถามเจ้าหน้าที่ว่ากระดาษเอามาจากไหนซื้อเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออกำลังจะตรวจสอบว่ากระดาษที่ใช้ปริ้นคูปองเป็นของหลวง
ครับ เป็นของหลวง
นี่ตึกถล่มไปก่อนไม่งั้นจะต้องถูกสอบเรื่องกระดาษปริ้นคูปอง
ครับ
สตง
ก็เห็นเจ้าหน้าที่กระซิบมาว่าเขาเตรียมเล่นอยู่ ครับ
กระดาษปริ้นคูปอง
ครับ รัฐราชการครับพี่ยุทธ ตรวจสอบเนี่ยเหมือนสตงตรวจสอบว่าไปซื้อพริกมาความยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะคือตรวจ
ซื้ออะไรนะ
พลิกนะคะ
ส, สมมติไป
เอาพริกเอาเรือนจำไง
เรือนจำ
เออ
ความยาวตรงหรือเปล่า
อืมอืม
ครับตรวจกันระดับใช้กล้องจุลทรรศน์เลย
เออ
ครับอืม
อ่านี่จะโดนอะไรอีกไหม
อะไรนะฮะ
อ่าตอนคุณหมออ๋องไปทริปสิงคโปร์ใช่ไหม
ครับ
อ่าโดนนี่ผมก็เห็นข่าวอยู่
ต้องชี้แจงผมไปกินโจ๊กกบพี่พี่ยุทธ ยังต้องเอาใบเสร็จโจ๊กกบมาชี้แจงเลย โจ๊กกบสิงคโปร์อร่อยพี่ยุทธเคยกินไหม
ไม่เคย
อ่าเป็นโจ๊กเป็นกบหม้อดิน
เออ
เออดังมากแถวเกียรัง
ฮะ
ผมก็ผมก็ทำงานเสร็จผมก็พาทีมงานไปกินข้าว
เออเออ
เออเขาถามว่ากินมื้อไหนร้านอะไรต้องเอาใบเสร็จโจ๊กกบไปให้ดูด้วย อืม
โดนอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่เห็นใครโดนนะอืมดีผมเก็บใบเสร็จไว้
ไปกินโจ๊กกบเหรอ
โจ๊กกบครับ
ขอใบเสร็จสิไปกินในวาระอะไรทำไมต้องกินโจ๊กกบใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วไปทำอะไรแถวนั้น
อืม เชื่อมโยงกันหรือเปล่ากับสิ่งที่เราไปดู
ครับ อืม
อ้าว ก็ไปดูงานถูกไหม
ก็ต้องกินข้าว
มันก็จะต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่ต้องกินถูกไหมหรือกี่มื้อก็ตามทีอ่ะจะไปกินที่ไหนมันจะมีปัญหาอะไรมันต้องกินใกล้ที่ที่ไปประชุมเหรอ
ใช่ เราไม่ได้ ครับ ครับ เอาว่าผมไปสิงคโปร์นะคือโดนจับตาตั้งแต่ขึ้นเครื่องอะครับ กินอะไรอยู่กับใครที่ไหนยังไง ต้องชี้แจงอะไร
ตอนนั้นไปในนามรองประธานถูกไหม
รองประธานครับ
เออแล้วก็เอาสสไปส่วนหนึ่ง
ครับ แล้วก็พวกสำนักเลขาไปด้วยเพื่อไปดู
เออ โดนจับตายยังไง
ก็ต้องชี้แจงกันเหนื่อยอะครับพี่ยุทธ อืม
อาทุกทียังชี้แจงอยู่ไหมมาเอาไม่ต้องแล้วนี่พ้นแล้วไง
อ๋อไม่แล้วไม่แล้ว พ้นแล้วจะโดนเรื่องอื่นแล้วเนี่ยครับ
ฮะ
ล้มล้างการปกครองเนี่ยฮะ
อ๋อไอ้สี่สิบสี่ไง
ใช่
สี่สิบสี่ที่ไปลงชื่อไง
ครับ
อ่ารอบนี้เนี่ยถึงจะโดนสิบปี พอยุบก้าวไกลแต่อันนี้เนี่ยถ้าโดนเนี่ยตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลย
ไม่ ตลอดชีพ ครับผม
ถูกไหม
ถูกต้อง
อัตยอดกลับมาชอบโดนตรวจสอบอะไรอีกอยากรู้
ก็ จริงๆก็มีแค่สองเคสนั้นเพราะที่หลังจากนั้นผมไม่ยอมทำอะไรอีกเลย <laughs> นะครับเพราะเหนื่อยผมสงสารเจ้าหน้าที่เขาต้องชี้แจง
อืม
ก็ผมก็เลยไปดูงานแค่ครั้งเดียว นะครับ
อืม
แต่มีอีกทีนึงก็ไปประชุมที่เจนีวาที่ ไอ พี ยู อันนั้นก็อันนั้นก็ พอดี
อันนั้นคือภารกิจไปประชุม
ภารกิจไปประชุมครับ
ก็รอดไปถูกไหม
อย่าเรียกว่ารอดเลยครับมัน ผมก็ไปปกติพี่ยุทธ <laughs>